แบนแบนแบน แบน โอเค ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ผมนั้นในรายการของ Half Gamer Channel นะครับผมเกมที่รับชมคือ Minecraft วันนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟของ Stand Cup Stand Cup Pocket หรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะครับผม โอเค เฮ้ย อิส ทำไมนี่มัน ไม่ใช่พี่เจนี่หว่า นี่มันตัวปลอม ชื่อก็เขียนผิดแล้วใช่ไหมหรือไม่ โอเค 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 โปรโมชั่น โปรโมทเซิร์ฟรับไปเลยยศ member โปรดโหวตแล้วไปให้ channel ตัวเองที่ ให้ แอดแกด้วยนะครับ เป็นดอเด็กนะครับผม ไม่ใช่คอควายมันเป็นแอคนะครับผม ให้แอคไปดูว่าโปรโมทจริงหรือไม่ สามารถใช้คำสั่ง repair ได้ถามว่า repair คืออะไร มันคือการซ่อมของนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นโปรโมชั่นก็เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ลันลาลันลาลันลา นี่ว่าส่วนเดี๋ยวค่อยไปนู่นก่อน ไปดูส่วนของ info ก่อนเลยนะครับผม โอเค เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 0.3.1 นะครับผม โอเค ตัวเต็มไม่มา ตัวเต็มมาค่อยรีวิว โอเค Start ครับ Pocket Channel Admin and Owner นะครับผม นั่นแหละ นะ โอเค รายชื่อ S Stand Tag All Owner Min Game C Channel Ad ใหญ่ ตอนเด็กคอควายเหรอ ตอนเด็กมั้ง ตอนเด็กอ๋อ คิดดิ ลองเขียนปึ๊บ ปึ๊บ มันคนละตัวเลยมันเป็นคอควายน่ะ โอเค Owner Born Game C ผู้ทำระบบ แทนซ่าซ่าคุง แทน แอดมินดาคูลี่ YouTube ซีโทคุง อันผิดขออภัยนะผม กฎระเบียบในเซิร์ฟ Stand Cup Pocket กฎทุก กฎมันต้องเป็นตนอีกตัวไม่ใช่หรอวะกฎทุกข้อในเซิร์ฟนี้โปร โปรโปโลโปร โปรหรือโปรดโปรมันแก้ด้วยนะครับผมโปรทำตามโปรดผมอ่านโปรดก็ได้โปรทำตามด้วยโอเค1ห้ามขอ P 2ห้ามขอกรุ๊ปหรือยศนะครับผมมันสาระไม่ใช่หรอวะยศ3ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟนี้โอเคห้ามพูดคำหยาบโร ลาม ห้ามคำหยาบรามกอนาจารโอเค ห้ามฝัดข้อความ6ห้าม ห้ามทำร้ายบ้านของผู้อื่น7ห้ามใช้ mod หรือโปรแกรมช่วยเล่นแล้วผมอัดอยู่นี่โปรแกรมช่วยอัดใช่ไหม หากพบเกรียนหรือคนใช้ mod ให้แจ้งแอคที่ หรือแจ้งแอดทันอ๋อแจ้งแอดทันทีนะครับผมโอเค หรือแจ้งมีไมโทรด้วยมีนี่หว่า แจ้งทางไลน์สามารถติดต่อเราได้ที่ ID ไลน์ 46012345 และทางเราจะมีของรางวัลให้โอเค โอเคนะครับผม รายชื่อนักแคสเกมแล้วก็จะ YouTube Channel 600 sub สปอนเซอร์ซีรอดน้องซีรอดโอเคครับผม ครับ โอเคพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับผมเพราะมันจะสอบแล้วนะครับผมโอเค ผม ก็ <coughs> ตายดีกว่ากู โอ้จะคุยอะไรกันนักหนาวันนี้ ค้างเลยลืมปิดเติมเงินติดต่อได้ที่รายดี โอเค บินเห็นที่ถังขยะทิ้งถังขยะที่ทิ้งขยะ อันนี้ก็เป็นแจกของไม้นะครับผมโอเค ปึ๊บ กด2ครั้งนะครับผมโอเค กด2ครั้งแล้วได้นะครับผมโอเคนั่นไง ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคแล้วก็ได้ชุดอ่ะกดตั้งนานได้หมวกอันเดียวโอเคเราต้องการของกินพอดีเลยเอาแอปเปิลมาโอเค แหม่ แหม่ โอเคนี่ก็เป็นไม้แจกนะครับผมโอเคมันก็ฟรีจริงๆเลยนะ โอเคเราไปดู shop เลย มาคือตัว has killer โหวตถ้าเจอเรียนทับโหวตคลิกเตะและโหวตแบน ทับโหวตแบนโอเค shop ก็มีนี่เลยชุดเหล็กเผื่อคนขี้เกียจสร้างราคา 1,000 ใน1อันนะครับผมพร้อมชุดเหล็กครบ อันนี้ชุดเซต diamond ก็จะมี 2,000 2,000 เลยนะครับผมโอเค แล้วก็เป็นพวกบล็อกสีมากมายเอาไว้แต่งบ้านแล้วก็มีบล็อกดิน อ๋ออันนี้บล็อกดินนี่ แบบมีหญ้านะครับผมโอเคนี่เป็นพวกอุปกรณ์เหล็กนะครับผมโอเค แล้วก็เป็นดาบนะครับผมโอเค ทักแอดมินก่อนทักแอดมินผมแอดมินมา โลแอดมิน โลแอดมิน นั่นแม่งขอ OP what the fuck แบนแบนแบน แบน แบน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 ต้องแบนแบนดิต้องเตะต้องเตะต้องแบน ต้องแบนต้องเตะต้องแบนต้องเตะสักอย่างแอดมินสวัสดีครับ แอดมินสวัสดีครับ ฮัลโหลแอดมินฮัลโหล ฮัลโหลแอดฮัลโหล แอดทำอะไรอะแอดแอดอย่างเงียบสิแอดฮัลโหล โอ้โหไอแฮปปี้เออเป้าหมายโอ้โหแอด แอดทำอะไรแอดแม่ง เฮ้ยอันนี้อะไรวะ StanCraft Pocket Rank for Survival มันมีอะไรชื่อแอดมินอ๋อ เข้าใจละ แอดมินครับแอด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  อะไรนะอ๋อ1 vs 1โอเค warp zone ดู set home ไว้ก่อน set home ก่อน ปึ๊บ set home set home 1โอเค จะได้ไม่ต้องนี่มากมายโอเคไปดู home zone 1เลย ปึ๊บนี่ ก็จะอ่ะโอ้โหบ้านใครวะไปดูแป๊บ เออตตตตตตตไอ้ยาไอ้ยา GGWP ปึ๊บโอเค ลำเป็ด โอเค ไป home zone 2ไปเลย มาโอ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยกระตุกเลย โอ้ย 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 กระตุกเลยโอ้หายแล้วแม่งเมื่อกี้ค้างเลย ไป home zone 2อ๋อนี่เป็นพื้นที่เรียบนะครับผมแล้วก็มีต้นข้าวแล้วก็มี diamond ที่ item โชว์ไว้นะครับผมโอเคล่อใจคน นะครับผม ผมไม่ทราบเป็นพื้นที่เรียบตรงนั้นเขาจะสร้างอะไรครับผมสร้างหน้าต่างเหรอโอเคส่วนตรงนี้เป็นที่วางไม่ได้ครับต้องเกินเขตสีแดงมานะครับผมโอเค ไปที่เดิม ปึ๊บ โอเคเราไปดูของ VIP กันเลยนี่ก็เป็นมัน warp จริงๆที่เดียวกันแหละนะโอเคแต่คือมัน warp ไปคนละที่ ไม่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  ไม่ต้องมายุ่งไปไปเอ๊ะนั่นไงไปปะ โอเคนะครับผมก็การรีวิวเซิร์ฟก็มีแค่นี้นะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์นะครับผมสำหรับที่นี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.